แม่เป๊ะมาก ศรีริต้าทำภูเก็ตลุกเป็นไฟคลอดลูกแล้วใครว่าแซ่บไม่ได้ เออแป๊บๆ คุณแม่คนสวยฉายาเจ้าหญิงแห่งทุ่งลาเวนเดอร์ ศรีริต้า เจนเซ่นก็ได้คลอดลูกชายน้องกวิน อัศวินเจนเซ่นณรงค์เดช ครบ ห้า เดือนแล้ว ซึ่งเธอและสามีกรณ์ ณรงค์เดชตั้งใจว่าจะช่วยกันเลี้ยงลูกอย่างดี แม้ว่าจะเหนื่อยบ้างแต่ก็มีความสุข และช่วงนี้ริต้า กรณ์ พร้อมด้วยน้องกวินยกครอบครัวกันไปพักผ่อนที่ทะเลจังหวัดภูเก็ต ซึ่งงานนี้แม่ริต้าก็ไม่พลาดที่จะจัดเต็มความแซ่บในชุดว่ายน้ำสีดำที่เผยให้เห็นรูปร่างสัดส่วนเฟิร์ม สมกับเป็นสาวรักสุขภาพ เรียกได้ว่าแม้จะต้องเลี้ยงลูกขนาดไหน แต่ออร่าความสวยเป๊ะของคุณแม่เนี่ยไม่ดรอปลงเลยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ